นี่อุ้ยเดี๋ยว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  โกหกโกหกอ่ะช่วยหน่อยค่ะ พริกเป็นยังไง อ๋อ ไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะ
เป็น เราซื้อมาเท่าไหร่นะ
13 บาท
แล้วพริกข้างข้างบ้านเรานะ
นี่แช่ไว้4 ถึง 6 ชั่วโมง แค่เนี้ย เอ้าแล้วแม่จะเอาทิ้งไหมอะ แม่ชอบทิ้งทุกอย่าง ที่เป็น ขยะ ที่เขาคิดว่าเป็นขยะ เดี๋ยวเราเอาวางไว้ดีๆ ไว้ เป็นคนนะ เดินไปเดินมาให้ได้ก็เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
ฝนจะตกแล้วนะคะเราต้องรีบๆ
ทัศนติ
อันนี้แม่ปูนะคะ
สวัสดีค่ะ มีมะม่วง มีกล้วย
แม่ตรงไหนได้หนูลองดูแม่
ฝนจะตกแล้วเร็ว
อะไร
กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งกือกิ้งก่า
เปียกเด้อ
มันจะมีแรงไหมน่ะ พี่
อืม
มาจับกล้องเหอะเป็นตาลิโตนให้
เดี๋ยว พี่ทำได้ เราต้องขุดออกใช่ปะ
อ่าใช่
ขุดให้มันเป็นรู
เป็นรูลึกๆเลย
ครั้งแรกของการขุดรูไม่มีงูใช่ไหม
พี่เวลาเราทำอะไรทำไมฝนชอบตกอ่ะ
อ๋อ มันเป็นสิ่ง Amazing มันเป็นสิ่งแรกที่พี่ทำอ่ะ
อัปมงคลแน่นอน
พูดดีๆสิ
โอ้ยสวยงาม
คือแตงโมจะหวาน
แม่ว่าอย่างก่อ
นางงามปลูกแตงโมคนละ
นางงามปลูกแตงโม
ได้ปลูกกับว่าเขาได้ปลูกแล้วได้ปลูกทางรั้วทางนู้นน่ะโน่นด้วย
มาตรงนี้เหรอ
สองสามหลุมก็พอละมั้ง
เขาบอกใส่หลุมละ2-3 เมตร
เออใส่ไปด้วยแล้วก็อ้อมบ้านไปเลย
กลับมาแล้ว เฮ้ มันคือปุ๋ยหรือเป็นดิน
ขี้วัวหรือเปล่า ใส่ไปเลย อ่า
แช่ไว้1 วันดีกว่าต้นพริก มันจะได้
4 ถึง 6 ชั่วโมงไง
มีรากงอก
บ้านหลังนี้รถก็เยอะเหมือนกันนะ4 คัน
โอ้
แกเห็นกี่คัน
อืมสองสามคัน
แกไม่เห็นจักรยานเหรอ จักรยานกี่คัน
จักรยานสอง
กลับมาที่เรื่องของเราอย่าไปเสือกเขา ไม่ แต่เขาจอดอย่างนี้น่ากลัวนะ เดี๋ยวมันมา
เฮ้ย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 
คือคนขี้เสือกอ่ะ อันนี้ก็บ้านหลังเนี้ยก็ที่จอดรถประจำของพ่อ <laughs> เราซื้อบ้านไว้2 หลังนะคะ เพื่อที่จะจอดรถ คือกฎของหมู่บ้าน
เฮ้ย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 
กฎของหมู่บ้านอ่ะ เขาให้จอดรถได้2 คันใช่ไหม เราก็เลยซื้อบ้านติดกัน เพื่อให้จอดได้4 คัน
ถึงว่าทำไมฝนตก พี่ปักตะไคร้ดิ
ไหนอ่ะ
โอ๊ยปักไม่ได้
ไปเอาตะไคร้มาเลย
โอ๊ยปักไม่ได้นี่หว่า
เอามาเลย ชุ่มฉ่ำ
ปักไม่ได้ปักไม่ได้ปักไม่ได้ เดี๋ยวฝน
นั่นแหละยิ่งดีน้ำท่วมขอนแก่น
<laughs>
จะได้ใช้เรือดำน้ำ
ทำไมพูดบาปตัวเองจัง
เฮ้ยมันมีอะไรอยู่
ท้องว่าวท้องว่าวเข็มกัดลูกเสือ
อุ้ยมีไส้เดือนด้วย
ไหน
เนี่ย
ไหนดูน้องนี่
เรียกพี่เหอะเขาน่าจะอยู่มานานกว่าเรา โมจะจับอ่ะ <laughs> กูว่าแล้ว
น้องไส้เดือน เอาน้องไว้ในดินนี่แหละ เดี๋ยวอุ้มน้องไว้ก่อน
ไม่เดี๋ยวมันโดนเสียมเอาวางไว้ถือไว้นะอย่างนั้นแหละถือออกมาทำไมล่ะ
เอาอุ้มน้องไว้ก่อน
เอออุ้มไป
เดี๋ยวน้องหาย
เฮียไม่มาช่วยกูเลย เปลี่ยนกันไหมเดี๋ยวถือกล้องให้
บ่
วันนี้ใส่เสื้อเหลืองด้วยนะสเปค
ไม่เอา
อ๋อ
เดี๋ยวเขาว่าเป็นสลิม
เอาเหรอไม่เกี่ยว
ดูน้องดิน้องน่ารักเนาะ
ชอบสีเหลือง
พี่
เฮ้ยระวังไอ้นี่คว่ำ อุ๊ย โดนหรือยัง โดนหรือยังโม
โดนนิ้วหนู
ไม่เป็นไรหรอก ครีมพี่ดี พี่เอามันด้วย
ครีมอะไรคะ
อันนี้นะคะก็เป็นเซรั่ม ไม่ได้จะตั้งใจเอามาขายนะแบบ
เดี๋ยว
พอดีแบบพกติดตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย พิเทราเซรั่มนะคะ ช่วยให้หน้าเนียนใสไร้สิวกระจ่างใส ไร้สิวฝ้ากระค่ะ นี่ใช้ทุกวันเลย จะใช้ให้ดูตอนนี้ไม่ได้นะ วางไว้นี่แหละ โฆษณาเข้าแป๊บนึงอะมาต่อ
น้องตายยังอ่ะ
เอามันก็เล่นกับน้องนั่นแหละอย่าเล่นกับกูเลย
อะ
ไม่มีพริกด้วย
พลิกมาจากไหน
ไม่รู้
นี่ต้นข้างๆนี่ไงต้นข้าง
อ๋อ
ๆสวนดีเนาะ
ฮะ
สวนดีเนาะหมู่บ้านเขาทำแต่
ดี อุ้ยเขาปลูกเขาเอาที่เอาดินมาถมอะเพิ่มขึ้นประมาณเป็นกิโลกิโลอะ
อืม
แบบ เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ที่เขาขายวัวกันอะ
น้องเลื้อยไปไหนแล้ววะโอ้น้อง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 
ชีวิตสัตว์โลกแล้วแหละคลิปเนี้ย
<chuckles> อยากจะอุ้มน้องไว้ให้ไส้เดือนน่ะยิ่งดี
ไม่เป็นไรไม่ชอบ
ดี
มันเหมือนมีอะไรผสมดินอยู่อะ
มันเป็นปูนที่แบบเป็นแบบเนี้ยพี่
เออ
เนี่ย
เออเออเออมันจะเกิดเหรอ
อ่า
ฮะ
เกิดมันเป็นดิน
รู้ได้ไง
อ๋อ
กูเป็นแตงโม
แล้วกูเป็นแตงโมอ่ะก็
<laughs>
เป็นแตงโมอ่ะก็เผ่าพันธุ์ฉันน่ะ
โอเค
เออมันไม่โตให้หรอก <laughs> ไปซื้อกินดีกว่าไหม <laughs>
กูอยากรู้เหมือนกันกูจะปลูกอะไร ตายอีกไหม
พี่ อันเมล็ดเท่าไหร่นะ13
อืม
13 บาท
ซื้อเขาลูกละ100นะ
แลกกับ ซื้อเขาลูกละ20
เออซื้อเขา20 บาท
อ่า
ได้กินแล้ว
จากที่เราปลูกเองกับซื้อกินเองอะไรดีกว่า
ไม่อันเนี้ยเป็นอนาคตเราเอาไว้ขายไงเราไม่รู้ว่าเม็ดสองเม็ดของเราที่ลงไปเนี่ยมันจะได้กี่ลูกแล้วเราขายลูกละ50 บาทอะ
มันจะโตให้เปล่า
มันต้องโตเท่านั้นไม่โตเดี๋ยวมาด่า
โอ้ยมันสุดทางมันแล้ว
ใช่ไหม
จะไปขัดขืนมันเลย
หยอดหยอดเลยหยอดเลย
หยอดไส้เดือน
ไม่จะเอาน้องไปตายทำไม เอามาให้หน่อย
น้องน้องอยู่ไหนแล้วอะ เฮ้ยพี่หนูอยากเลี้ยงน้องอ่ะ
มึงก็ถ่ายน้องไปมึงถ่ายกูหรอก
<chuckles> นี่โชว์เมล็ดเด้
สอง เอาน้องออกไปดี
น้องไม่น่ารักตรงไหน
หน้าเหมือนแกเลยอ่ะ
อ่า
7 เม็ดอ่ะ
โอเค
7 เม็ด
ปลูกไปเลยเอาแค่สองหลุมพอ
เหนื่อย
ที่เหลือสิ
ไม่มันเอาหลุมสุดท้าย10 เม็ด
อ่ะจบ
หมดทั้งนี่เลย
<laughs> ไม่เป็นตามหลักการเลยน้องน้องลงไปแล้ว
เขาบอกว่าให้ห่างกันกี่เมตรวะ
30 เซน
เออห่างกันมากเลยห่างกันเป็นเมตร
นะอย่า
เก้าอี้ก็จะคว่ำนะคะต้นอะไรเนี่ย
ฆ่าน้องนะอย่าฆ่าน้อง
เอามือหลุดมือออก
อย่าฆ่าเอามือหลุด
ไปเอาปุ๋ยมาไปปุ๋ยหรือเปล่า
เอ้ยมันเป็นงี้แหละ
เออไม่ใช่ก็ไม่เอา
อ่า อันนั้นน่าจะเป็นดินเฉยๆอ่ะ พี่เวลาเราจะทำอะไรอะไม่ฝนชอบตกวะ
หน้าฝน เดือนนี้เดือนเกิดพี่ด้วยพี่รู้ดี
ไม่ ขนาดหนูตากผ้านะ หรือว่าเป็นเวรกรรมหนูเองแหละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จากที่ไม่ จากที่
ฤดูกาลอะเวลาพี่ล้างรถฝนยังตกเลยเกี่ยวอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยจะตก อุ้ยอย่าทับน้องตาย
แกเอาน้องไว้ไหน
ข้างล่างสุด
อันนี้สุสานน้องมึงอะ
<laughs> เชื่อ
ไปหลุมสุดท้ายนะคะช่วยถือหน่อย
เอาชื่ออะไรโอ้ย เอาเหน็บกระเป๋าหลังไว้
เดี๋ยวไม่เป็นไร เอาเก้าอี้หลุดเก้าอี้หลุม
คุย ติดหลุม เก้าอี้ติดหลุมพี่นั่งยังไงให้มันติดหลุมอะ เออเออเออ
อ๋อโดนเหรอ
อ่ะตรงนี้อ่ะ
เหนื่อยแล้วนี่ ไปด้วยไปด้วยสิด้วย
โอ้ยเป็น
เพื่ออะไร
ตาถีบแท้ เอา ครีม เท่าไหร่
อย่าถามถึงราคาเท่าไหร่เลยค่ะ อยากรู้ inbox มา ตรงไหน
จากหลักร้อยเหลือหลักสิบ <laughs> พี่ทำน้องทำไม อ่า ตรงนี้แล้วกัน
อันนี้ต้นอะไรบอกก่อน
กัญชา
ฮะ <laughs> จริงเหรอ จริงเหรอ
พี่ลองดูดิ
เฮ้ยเหี้ยคลิปนี้ลงไม่ได้นะถ้างั้นบ้านกูปลูกกัญชา
จะได้เก็บเกี่ยวเลยเออ
กูเห็นแล้วว่า มันขึ้นในห้องกูได้ยังไง <laughs> ใจร้าย คิมไม่ดึงออกมาล่ะ ค่ะ หน้าขาวใสๆด้วยพิเทราเซรั่มนะคะ ไหนเต้นให้ดูหน่อย มันใช่